ตวงตั้งเตาวันนี้นำเสนอไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ หรือที่คนฮ่องกงเขารู้จักในชื่อว่าซีเหย่าไก่ค่ะ ก็คือไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ มาดามตวงใช้ไก่เบขลาค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ พูดถูกเลยไก่เบขลาค่ะ ไก่เบขาก็มาจากสายพันธุ์ที่เกิดจากพ่อพันธุ์เบตงผสมกันกับไก่เนื้อพื้นเมืองเลี้ยงที่สงขลาค่ะ ไก่เบขาจะมีหน้าตาที่แตกต่างจากไก่เบตงที่ปีกเนี่ยธรรมดาแล้วไก่เบตงปีกจะสั้นขาจะสั้น แล้วตัวจะอ้วนกลมนะคะ ส่วนเบขลาเนี่ยดูท่าทางหน้าตาเขาออกจะคล้ายๆไก่ไทยก็คือรูปร่างสมส่วนสลิมหน่อยๆหนังกรอบเนื้อแน่นไขมันน้อยที่สำคัญคือมีคอลลาเจนสูงแล้วไก่เบขาราคาถูกกว่าไก่เบตงเพราะว่าสายพันธุ์นี้ใช้เวลาเลี้ยงแค่สามเดือนครึ่งในขณะที่ไก่เบตงเขาต้องเลี้ยงหกเดือนค่ะเอาละค่ะวันนี้จะเป็นเมนูไก่ต้มซีอิ๊วในสไตล์ฮ่องกงใครไปฮ่องกงแล้วก็เห็นเป็นไก่ที่เขาแขวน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 ตามร้านเนี่ยที่หนังเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆอันนั้นก็คือไก่ที่วันนี้มาดามตวงจะทำค่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่การที่จะเอาไก่ไปทำความสะอาดด้วยการล้างด้วยเกลือก่อนนะคะสครับผิวเขาด้วยเกลือ ใส่เกลือลงไปในท้องเยอะๆนี่ค่ะก็เอาเกลือ คลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็ทิ้งเขาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไป ล้างน้ำเปล่า เราต้องล้างในท้องให้สะอาดสะอาด โอเคค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดขาออกค่ะแล้วก็ตัดเล็บให้เรียบร้อย ตัดตรงข้อแต่ว่าอย่าตัดลึกไปเดี๋ยวหนังมันหด ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาลวกน้ำร้อนนะคะเพื่อที่จะให้หนังเขาสวยงามเราก็ตอนนี้คือน้ำปล่อยให้เดือดเสร็จแล้วเดือดประมาณนี้เอาไก่จุ่มขึ้นลงค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ เพื่อให้น้ำร้อนเนี่ยเข้าทางท้องเขาไก่ก็จะสุกทั่วกัน ตอนนี้ครั้งที่สิบ เราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทิ้งเขาอยู่ในน้ำแบบนี้ พร้อมขา ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะประมาณสิบนาทีน้ำไม่เดือดนะคะน้ำร้อนๆระหว่างเรารอไก่นะคะเราจะมาเตรียมส่วนของน้ำซีอิ๊วที่เอาไปต้มไก่น้ำซีอิ๊วที่ต้มไก่เนี่ยเดี๋ยวแรกเริ่มเลยเราจะทำคาราเมลค่ะมาดามตวงก็จะใช้ตัวน้ำตาลกรวดนะคะผัดกับน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็เอาลงไปผัดให้เขาเป็นคาราเมลก่อน แล้วเราก็จะเอาเครื่องต่างๆลงไปผัด ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าน้ำตาลของเราเริ่มจะสีออกสีเหมือนน้ำผึ้งอ่อนๆนะคะ เราจะใส่เครื่องลงไปก็จะมีขิง แล้วก็หอมแดงค่ะ ใบกระวาน แล้วก็ลูกกระวาน เราจะคั่วให้เขาหอมๆหลังจากนั้นเหล้ากุหลาบ เราจะใส่น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วดำเล็กน้อย ต้นหอมค่ะ ซีอิ๊วขาว มาดามตวงค่ะ เราจะเคี่ยวให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน เติมสีส้มผสมอาหารเป็นสีผงใส่นิดเดียว เดี๋ยวค่อยดูสีตอนที่เอาไก่ลงก็ได้ค่ะ เคี่ยวไปสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไป เติมเท่านี้ก่อน แล้วก็เอาลงหม้อเพื่อที่จะเอาไก่ของเราเนี่ยลงไปต้มกับซีอิ๊วที่แบบเข้มข้นให้ได้เยอะๆก่อน ทิ้งให้เดือดแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าได้ซีอิ๊วขาวของมาดามตวงเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ที่ซีอิ๊วขาวทั่วๆไปเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าสีของน้ำซีอิ๊วมันจะออกใสๆ ซีอิ๊วขาวของมาดามตวงเนี่ยจะเป็นซีอิ๊วที่หมักธรรมชาติ ใช้เกลือฮิมาลายัน สีชมพู ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ค่ะ เวลาเปิดใช้กรุณาเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่เปิดสามารถวางไว้ข้างนอกได้ สอง ปีค่ะ ดูวันหมดอายุที่ขวดได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ในเซ็ตคู่ครัวค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น สามร้อย มิลลิลิตร แล้วตอนนี้มีไซส์ใหญ่แล้วสำหรับครอบครัวใหญ่ ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ มีทั้งซีอิ๊ว น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้องใหม่คือน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เป็นสูตรกวางตุ้งผสมกับสูตรโบราณที่ใส่เต้าหู้ยี้ค่ะ มี สอง ขนาดค่ะ วางขายที่กูเม่มาร์เก็ตวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์ค่ะ หรือว่าจะสั่งได้ที่ ไลน์ แอด แอด มาดามตวงค่ะ หรือ Shopee ก็มีค่ะ Robinhood ก็ได้ค่ะ ไก่ที่เราลวกน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาทีได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะเอาไปต้มในน้ำซีอิ๊วค่ะ เดี๋ยวเราไปหลังบ้านเลยไป เราจะปิดฝาทิ้งไว้ อีก ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะปิดไฟแล้วก็ปิดฝาทิ้งน้องไก่ไว้ในหม้อแบบนี้ค่ะ อีก สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชค่ะ อุ่นน้ำมันพืชให้ร้อนค่ะ เราจะบีบน้ำออกจากต้นหอมสับค่ะ บีบเอาน้ำออกค่ะ แล้วก็จะมีขิงสับบีบเอาน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นเราจะผสมเขาด้วยกัน เราจะใส่ผงไก่นะคะ ผงไก่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าผงไก่ซื้อที่ไหน แต่ถ้าไม่มีผงไก่เนี่ยเราก็ใส่เกลือแล้วก็เอาเปราะหอมค่ะ ตำป่นๆค่ะ ใส่เล็กน้อยแค่หยิบนิ้ว ผสมลงไป นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแต่ว่ายังไม่ได้ถึงเดือดนะคะ แค่ประมาณพอควันขึ้น แล้วก็คนค่ะ ค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ความเค็มนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มไก่สไตล์ฮ่องกง หลังจากที่พักไก่แล้ว เราจะเอาน้ำมันส่วนที่อยู่ข้างบน น้ำต้มไก่นะคะ เอาออกมาเอาไว้เพื่อส่วนนี้จะเอาไป ทาไก่ให้สีสวยงาม แล้วก็มีความเงางาม แล้วก็ไก่นี่มันยังมีความ ชุ่มฉ่ำ เราจะเติมน้ำมันงาค่ะ เราก็จะได้น้ำมันงาหอมบนผิวไก่ค่ะ แล้ว ตอนนี้เวลาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องไก่ขึ้นมาเลย นี่ สีสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ซีอิ๊วนะคะ ขอบคุณเชฟป้อมสำหรับสูตรที่โทรบอก Madame Tuang ค่ะ อย่าลืมติดตามตวงตั้งเตาได้ใหม่ในเมนูอื่นๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ มีทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บาย อืม เหมือนกินที่ฮ่องกงเลย หนังกรุบเนื้อแน่น ไก่มีความหอมมากๆค่ะ ได้ซีอิ๊วรสชาติดีๆ ไม่ต้องไปกินถึงฮ่องกงละ ไก่เบขลาเนี่ย work มาก อร่อยนะ อย่าลืมสับไก่นะคะ สับไก่ สับไก่ subscribe subscribe